สวัสดีค่ะคุณตาเลี้ยงงัว
สวัสดีค่ะคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั บ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ได้ได้ยินว่าคุณตาเลี้ยงงัวนี่ฝันดีคักว่าซั่นฝันจั่งใดเดี๋ยวมาให้คุณตาเลี้ยงงัวเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็มาหาเพิ่นฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วค่ะฝันว่าจั่งใดน้อคุณตา
ห่วยเนาะในความฝันเมื่อก่อนนี่เนาะตานี่ฝันว่าไหลเอาหมองไปใส่หมูก็พอดีใส่หมองเด็กบาดนี้ก็เลยแจ้งมากก็เลยพยายามกดว่าในความฝันน่ะนะเออพอดีกับไปเอาเหือลงไป ไปแล้วก็พายไปพายไปยามมองไปว่าสันปะว่าเทื่อนี่ยามมองเดียวเห็นคนอยู่กลางน้ำมูดพายเหือมาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็แนมเบิ่งว่าแม่นผู้ใดนอพายเหือมาแต่เขาไปเลิกแล้วมันยังบ่ทันแจ้งคักว่าซั่นแหมตำเมือดสลัวสลัวนี่นะเทื่อนี่พ่อใหญ่ก็แนมเบิ่งมันยืนแกวเหี้ยพายพายเหืออยู่นะเหมือนบ่มีคนหรอกผีหรอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ฟ้าวอวยเหือกลับแล้วเว้ยกลับเขาฟังน่ะนะเดี๋ยวว่าลูกเกลียวน้ำพายน้ำพอดีพ่อใหญ่ก็หอดฟังเนาะหอดฟังแล้วก็เลยจับเอาหมองออกจากเหือขึ้นเทิงโคกเทิงหิมฟังเนี่ยมันไปผีด้วยนี่เนี่ยฟ้าวขึ้นเมื่อโอ้ยเว้ยผีตัวนี่พอเจอนี่พ่อใหญ่ก็มานอนตัวในความฝันน่ะบาดเทื่อนี่มันขึ้นมาเคาะเป็ดเป็นตารางน่ะนะเคาะปกปกมีอิหยังบาดในความฝันนั่นล่ะบาดนี้มันปอนมือขึ้นมาน้ำปองปอนมือขึ้นมาน้ำปองมนุษย์เขียนเด็กใส่ฝ่ามือคนว่านี่นี่นี่ตามันว่าเออคอยสิบอกเลขเจ้าตัวเจ้าสมัครย่านคอยมันว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เจ็ดหาสามนี่มันว่า
อืม
มันมันเดถึงทั้งกองเลย
ค่ะ
เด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 จากพื้นกระลางนะ
ค่ะ
นี่นี่ตานี่เจ็ดหาสามมันว่า
แบบอีนากเลยปอนขึ้นทั้งปองเลย
เออปอนปอนปอนถึงทั้งกองเลย
บาดนี้คุณตาก็เลยไปเหลียวเห็นตัวเลขบ่คุณตา
เดี๋ยวเห็นตัวเลขเจ็ดหาสาม
โอ้สามตัวจ๊ะๆเลย
เออบทสามแล้วเลขดุมก็มีได้มันมีเขียนหน่อยๆไว้สิบสี่เห็นว่า
โอ้มีสองตัวล่างนำ
เออมัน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 กลมมันมันมันมุ่นไว้ตัวตัวทั้งกลางมันทั้งดุมมันนะ
ค่ะ วงกลมอ้อมตัวเลขไว้
เออวงวงวงกลมไว้
ค่ะ
หนึ่งสี่มันกลมไปเลย
โอ้ทางล่างนั่นหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เทิงโบ
แต่อยู่อยู่ทั้งทั้งฝ่ามือทั้งเทิงน่ะมันเจ็ดห้าสาม
อื
แต่ตัวตัวตัวใต้นี่มันเฮ็ดเลขหนึ่งเลขสี่แล้วมันก็วงกลมเลขศูนย์ใส่ใส่ไว้
ม เอา เอาเลขศูนย์วงกลมไว้
แม่น พอเชื่อนี่ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาเลยว่าโอ้กูฝันว่าผีอีหลังใดกูมันมาบอกเด็กตัวนี่ว่า
อ๋อ ค่ะ
เออก็จังสิล่ะก็เลยพอดีหูเมื่อขึ้นมาก็เลยลุกตำหมากเขี่ยวหมากก็เลยปลุกใหญ่ขึ้นมาโอ้ฝันว่าผีมาเฮ็ดใส่ไว้ว่าพญามอกว่า
ค่ะ
เขาบอกเด็กนำตัวเด็กคุยกันกับยายนะ
อืมค่ะๆ
ก็พอดีเลยแก่งเลย
เป็นผีผู้หญิง
เป็นผีผู้หญิง
ในความฝันนั่นก็นำมาฮอดเรือนเลย
นำมาหอดเฮือนเลยมันเห็นว่าข้อยสิบอกเลขเจ้าตัวพ่อใหญ่มันว่า
อื ม ค่ะ ๆ
มันดีมือขึ้นมามันบอก
อันตัวเลข
นี่นี่มันว่า
ตัวเลขในมือเพิ่นนี่ มันเป็นสีใดคุณตากดว่า
มันก็เป็นสีสีธรรมดาเนี่ยสีน้ำเงินนี่นะ
โอ้สีน้ำเงินธรรมดา
บ่แม่นสีแดง เออสีน้ำเงินธรรมดา
โอ้ สำคัญเนาะคุณตาเนาะ เดมือบอกเลย
จังว่า เด้เด้ขึ้นทั้งฟอง
คล้าย ๆ ว่าเคาะก่อนบ่คุณตา
มันเคาะแป้นปกปกปกนะ
เคาะแป้นบอกเลขเลย
แม่น
โอ๊ย
ตาก็เลยเนี่ยเบิ่งเห็นเห็นมือคนที่เดมันมันก็เลยเว้าขึ้นนี่ตามันว่าข้อยสิบอกเลขเจ้าเจ็ดห้าสามมันว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ๆ
มันก็บอกเท่านี้ละทั้งรุมน่ะมันมันเขียนเลขหนึ่งเลขสี่มันกลมเอานะวงกลมเอา
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็งงเมืองไปเลย
จำตัวเลขได้แบบแม่นยำเลย
แม่นก็เท่านี้ล่ะในความฝันนั่นก็หลายบ่ได้ฝันหลายนะ
อื ม ค่ะ ๆ ๆ
เออ
โอ้ เนาะ คุณตานี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเดะเนาะ ฝันยามใดนี่ตัวเลขบ่พลาดล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะ ผีแม่หม้ายบ่มาอีกบ่คุณตา
บ่เม็ดเลย
มิดซีรีเลย
มิดจีดี
แต่ว่ารอบนี้นี่
อยู่นี่มันก็อยู่ในบริเวณผีแม่หม้ายนั่นแหละแต่มันหั้นบ่แม่นผีแม่หม้ายมันบ่ว่าจังได
อืม
มันอยู่เลาะหมู่
อยู่ริมมูลเลยอยู่ใน
แม่น
ที่แรกนั่นพายเรือนำคุณตาก่อน
ตานี่ล่ะไปกับหมู่มันมันก็พาอยู่ทาง
โอ
ไกลๆมันแจวเข้ามาหาพ่อใหญ่
้ ค่ะ
พ่อใหญ่ว่าผีตัวนี่พ่อใหญ่ก็หักหัวเรือกลับ
หักหัวพายกลับเลย
แม่นขึ้นฮอดฝั่งงวกหน้ากลับแม่เบิ่งอุ้ยผีตัวนี่จ้าขึ้นบ้านเลย
ค่ะ แต่ว่ายังบ่พอหลบมาเรือนนำมาอีก
ฮอดเฮือนเนี่ยพ่อใหญ่ก็มานอนเพิ่นว่า
ค่ะ
นอนแล้วมันก็เลยเดมือขึ้นทั้งกอง
ค่ะ
มันบอกว่าจังซั่น
บอกเลขเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออบอกเลขเจ็ดห้าสาม
ค่ะ กับ หนึ่งสี่ เนาะ
กับหนึ่งสี่
แต่ว่า หนึ่งสี่ นั่นเพิ่นวงกลมไว้ว่าซั่นซะเนาะคุณตาเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นวงกลมไว้ตัวนี้
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวมันหมานใส่สงกรานต์ปีใหม่ไทยเราเนาะคุณตาเนาะ
ลองเบิ่ง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะคุณตาขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ ยามใดนี่ตัวเลขบ่พลาดล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะ ผีแม่หม้ายบ่มาอีกบ่คุณตา
บ่เม็ดเลย
มิดซีรีเลย
มิดจีดี
แต่ว่ารอบนี้นี่
อยู่นี่มันก็อยู่ในบริเวณผีแม่หม้ายนั่นแหละแต่มันหั้นบ่แม่นผีแม่หม้ายมันบ่ว่าจังได
อืม
มันอยู่เลาะหมู่
อยู่ริมมูลเลยอยู่ในที่แรกนั่นพายเรือนำคุณตาก่อน
แม่น ตานี่ล่ะไปกับหมู่มันมันก็พาอยู่ทาง
โอ
ไกลๆมันแจวเข้ามาหาพ่อใหญ่
้ ค่ะ
พ่อใหญ่ว่าผีตัวนี่พ่อใหญ่ว่าหักหัวเรือกลับ
หักหัวพายกลับเลย
แม่นขึ้นฮอดฟังงวกหน้ากลับแม่เบิ่งอุ้ยผีตัวนี่จ้าขึ้นบ้านเลย
ค่ะ แต่ว่ายังบ่พอหลบมาเรือนนำมาอีก
ฮอดเฮือนเนี่ยพ่อใหญ่ก็มานอนเพิ่นว่า
ค่ะ
นอนแล้วมันก็เลยเดมือขึ้นทั้งกอง
ค่ะ
มันบอกว่าจังซั่น
บอกเลขเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออบอกเลขเจ็ดห้าสาม
ค่ะ กับหนึ่งสี่เนาะ
กับหนึ่งสี่
แต่ว่าหนึ่งสี่นั่นเพิ่นวงกลมไว้ว่าซั่นซะเนาะคุณตาเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นวงกลมไว้ตัวนี้
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวมันหมานใส่สงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮาเนาะคุณตาเนาะ
ลองเบิ่ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะคุณตาขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ตัวเลขของตาเลี้ยงงัวครับ เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวครับเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสามครับเลขสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งสี่ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสามตัดเลนครับเลขสองตัวกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งกลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ